เริ่มแล้ว งานนมัสการสมเด็จโตกฐินสามัคคีลอยกระทงวัดสุนีสัทธาธรรมอำเภอบางปะกง
ดัง
จัดกันแบบยิ่งใหญ่ 10 วัน 10 คืนแต่วันที่
ตั้ง
27 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 68 เป็นครั้งแรกแบบยิ่งใหญ่
จัด
พร้อมสวนสนุกแบบจัดเต็มถึงนมัสการหลวงพ่อโตเพิ่มสิริมงคลอร่อยมาแบบจัดเต็ม
มา ร้าน
แมงกะพรุนหัวกระสุนดอง
จิ้ม
แซ่บแบบครบรสให้มาแบบตัวใหญ่ตัวโต
รส
ชาติจะกรอบกรึบกรับในปาก
ชาบู
หม่าล่านมสดได้ไม้ละ10 บาทอย่างเวอร์เธอได้เลยว่าอยากใส่อะไร
เลือก
เขาจะต้มให้ฟรีไพมาก
เสิร์ฟ
กุ้งก็ไม้ละ10 บาทกะเพรากล่องละ 25 บาทก๋วยจับก๋วยเตี๋ยวเรือตากับกองผักร้านเนี้ย
สะดุด
ลูกชิ้นนึ่งพ่นไฟทั้งหมูเนื้อปลาไส้กรอกจิ้มให้เลือก2รสชาติ
มี น้ำ
แถมผักอ่ะก็ตักฟรีมะระขี้นกแบบฉ่ำๆทอดลูกชิ้นเยาวราชไข่นกกระทาเยลลี่จ้ารสเด็ดยำวุ้นเส้นโบราณ
แอม หอย แล้วนี่เลย แล้วเธอ
ดูนี่นะ หมูสับให้กันมาแบบล้นๆ
รสชาติ
เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดแบบครบรสสับเนี่ยแบบฉ่ำมากชีสที่กำลังเป็นกระแสก็ต้องบ้านชา
หมู ตา
Coffee and Tea ขูดให้แบบตรงปกไม่จกตาแบบเข้มข้นยิ่งกินกับชีสที่นัวๆเนี่ยละมุนสุดๆชาจะไม่หวานมากมีความกลมกล่อมช่วงค่ำๆคนเนี่ยเยอะมากเบื้องครีมจุกๆ
ช็อก ช็อกโกแลต ว่า เรามาเดิน ขนม
มางานแบบเนี้ยก็พลาดไม่ได้ซี่สเลอบี้เพิ่มความสดชื่นกันหน่อยแหนมข้าวทอดลูกโตๆเดินผ่านนะถึงขั้นต้องหันมาซื้อคงให้เครื่องกันมาแบบถึงกินคู่กับใบชะพูแบบเนี้ยคือที่ย่างจีรพันธ์ถ้าเจอคือพลาดไม่ได้หนังจะหมักเครื่องมาถึงแต่เนื้อมีความจุยซี่กรอบในตำนานชิ้นละ10
แบบ น้ำ ให้ ต้อง ไก่ ตัว ไส้
บาท มันก็ต้องใส่ผักไปช่ำๆแบบเนี้ย
มายอง
เนสซอสมะเขือเทศแบบเนี้ยคือถูกต้องเห็นน้ำผลไม้สดมันแบบน่ากินมากๆเซอร์ไพรส์มากกินเข้าไปแล้วสดชื่น
หันมา แล้ว
ตัวเนื้อให้มาอย่างฉ่ำไก่ทอดเกาหลีชิ้นละ10
ไก่
บาท แต่ให้มาแบบน่องใหญ่น่องโต
ทอด
มาแบบกรอบสนั่น เนื้อข้างในจะแน่นๆไปถึงชลบุรีก็มีข้าวหลามกับหม้อแกงให้กินที่เกาลัดญี่ปุ่น
ไม่ต้อง นี่
ลูกชิ้นปิ้งไม้ละ5 บาท
พวกเธอ
มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่ฉันเดินมาก็คืออยากกินไม่หยุดซีอิ๊วผัดไทยกล่องละ20
ผัด
บาท เขาให้มาอย่างเยอะแซ่บแบบเราของดงของดองก็พลาดไม่ได้ฉาคนบางปะกงจริงๆ
ใส่ อิด
ที่มีของดีราคาน่ารักแบบเนี้ยงานเนี้ยไม่มีดนตรีกับมหรสพจัดเครื่องเล่นมาแบบอลังการเป็นไวกิ้งบ้านผีสิงบ้านบอล
ถึง แต่ มาจะ มีเสื้อผ้า
ของใช้โอท็อปราคาประหยัดมางานเนี้ยมีของให้เลือกแบบครบครันลงของเล่นเนี่ยก็มีให้เลือกแบบครบครันลอยกระทงสามารถมาลอยกระทงกันที่นี่ได้นะจ๊ะดีๆแบบเนี้ยห้ามพลาดไปลุย
เรียกว่า ของ วัน งาน